สวัสดีครับตุ้มแพรวพาเพลินครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มื้อนี้ผมว่าจะพาทุกท่านมาปล่อยปลานะครับปล่อยพันธุ์ลูกปลาเนาะทดแทนที่เฮาตกมาได้เนาะครับ มื้อนี้ก็มากับน้องแพรวครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กินลมชมอยู่
ลูกปลาบ้อน
ปลาขึ้นวะ
ปลาขึ้นตัวใหญ่
พื้นที่นี่เป็นฝายน้ำล้นของหมู่บ้านนะครับเป็นพื้นที่อนุรักษ์ของชาวบ้านนี่แหละเนาะ กรมประมงเพิ่นมาอนุรักษ์ไว้ให้ครับ ตั้งแต่หน้าฝายนี่ลงไปฮอดข้างล่างนั่นก็จะประมาณ500เมตรเนาะครับ ขึ้นไปนี่ก็จะเป็น500เมตรขึ้นแหละครับประมาณนั้นเนาะไปฮอดหม่องเฮาซีดเบ็ดอยู่ฝั่งพุ่นเนาะครับ <laughs> เดี๋ยวเฮาจะปล่อยลูกปลาลงนี่เนาะครับ หม่องน้ำไหลนี่แหละแต่ว่าก็จะไปปล่อยฝั่งทางพุ่นครับพอได้ลงง่ายๆคันเฮาปล่อยถิ่มลงไปนี่คือเขาสิตายเนาะ
ลงได้บ่ล่ะ
<laughs> ไปปล่อยทางพุ่นน้องแพ้ว
ไปแล้วคนก็ได้ทางนี้น้ำแห้งโพด
ปลาขึ้นครับพี่น้อง อันซ่อนเด้
<laughs>
<laughs> อันแม่นเบ็ดเฮาลงได้คือจะ
ตัวซ้ำแขน
ม่วนเลยแหละ <laughs> เงี้ยก็แขนไปแล้วน้องแพ้วอยู่ในนี่
ไปบ่ทัน
อนุรักษ์ไว้จักว่าจักปีแล้วเนาะครับพี่น้อง
ปลาเขาก็บ่ไปไสเนาะเขาก็อยู่แต่หม่องเก่าป๊อดทางนั้นเห็นตัวใหญ่
อันนี้ก็บอนคักติ
ทางนี้ก็บ่อนคักพุ่นน่ะ
พุดะโอ
โอ้
ขึ้น้โซ่คักแท้เนาะ
<laughs>
<laughs> อย่าลงขึ้นไปเทิงๆเด้อ
ไปแน่ละ
<laughs>
ไปลอยเหรียญ
ปลาอยู่นี่บ่แม่นน้อยแล้วครับพี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆเนาะอนุรักษ์ไว้หลายปีแล้ว เป็น หม่องที่ว่าชาวบ้านเขามาบ่ได้เนาะครับ มะขามครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาจัดจักมือเนาะน้องแพ้ว <laughs> ไปบันน้องแพ้วลง
จ้า รอหาแต่แนวกิน
<laughs> ลงได้บ่ระวังเด้อ
สะพานหม่องนี้หักโลแล้วบ่
น่าจะหักโดนนั่นแหละ
น่าจะ
ปีนขึ้นครับ <laughs> คนบ่เข้ามาจักเทียหลายพังเบิด
ทางน้ำนี่แหละ
นี่เนาะครับ ลูกปลาเขาเนาะ ผมว่าจะเอาปลานวลจันทร์มาหมด บ่มีเนาะครับพี่น้อง มีอยู่ถุงเดียวเนาะ ก็เลยได้พันธุ์ปลาตะเพียนมาสองถุงครับ อยู่ในนี่ก็ประมาณเกือบ 2,000 อยู่ครับ หลายเนาะ เจ้าของเพิ่นว่า เดี๋ยวเราจะปล่อยบริเวณนี้เนาะ ทดแทน เฮาก็ได้มาหลายแล้วล่ะเนาะน้องแพรว
จ้า
<laughs>
ถ้าสะออนปลาขึ้นพุ่น
ปลาขึ้นเด้
ตัวใหญ่
<laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยหม่องนี้นะครับ เพราะว่าหม่องนี้ลงไปได้ครับ หน้าฝายทางพุ้นเฮาปล่อยบ่ได้ น้ำสั้นน้ำแห้ง คันถิ่มลงไปเขาคือจะบ่รอด <laughs> ให้เขาได้ใหญ่ เขาจะได้มีอยู่มีกิน <laughs> จะได้มีอยู่มีกินในอนาคตนะครับ
ปลาธรรมชาติแซ่บกว่าปลาเลี้ยงเนาะ
ปล่อยไว้หม่องอนุรักษ์นี่นะครับ เขาจังจะรอด ระวังตกน้ำเด้อ โอ้ แถวกะเทลงไปโลด
ถุงสิ้น
ไปแล้วครับ
โอ้ เอายังอยู่ต้นนี่
<laughs> อย่าให้ยัง <laughs> เรียบร้อย ปลาไงเด้อ เราขึ้นไปกินเบ็ดข้างบน <laughs> เรียบร้อยเนาะครับ ภารกิจเฮาปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติ
เรียบร้อยแล้วจ้า
ให้เขาอยู่บริเวณนี้แหล้วเนาะครับ เขาจะได้อยู่รอดปลอดภัยเนาะ เพราะว่าหม่องนี้ก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์ คันเฮาไปปล่อยอยู่สะดุ้งก็ อยู่หม่องที่เฮาซิดเบ็ดก็คือสิบ่รอดนะครับ <laughs> เพราะว่าสะดุ้งหลายเนาะครับ ให้เขาอยู่กับพื้นที่อนุรักษ์จั่งซี้ล่ะ เป็นตาอยู่รอดปลอดภัย เป็นตาใหญ่อยู่ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาตลอดครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ